โอ้ย ไปวังผาเมฆขึ้นกวนอะไรทรมานตัวเอง <laughs> ทรมานตัวเองอันนี้ไปเลยครับเดินขึ้นวังผาเมฆกวนอ่า
หรือปิง
โอ้จัด
ถ้าว่าไม่มีหมอกก็ไม่ขึ้นจะได้ได้
เอายืนได้ยืนได้ยืนได้
มาไปตลอดดู
จะยัง
ไม่มา
พี่เจ็ดมีเดทแล้วนะ
เอาเอานี่เอาป่าลาก็นี่เอา
แต่ข้างบนนั้นคุ้มนะอีกอีกนิดเดียวไปตรงนี้อดทนเอออดทนอดทน เพราะว่าตรงนั้นสวยมาก คุ้ม
อ๋อไม่ได้ไปอยู่บนยอดเขามัน
เดี๋ยวหมอกหมดก่อนนะ
มันเป็นเด็ก
แต่เราไม่ได้ซื้อเอาเน็ตนี่เหรอไม่มาค้นหา
น้องตรงนั้นติดไปได้ยังคะนั้น
หอยวันนี้ได้
ไป
ได้จะดีเหรอ
เรื่อยไปน้อง
ก็มันใช้ค้นหาอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเหรอใช่ค้นหาอย่างเดียวเหรอน่าจะย่อมาจากใคร
เต้ ไม่ได้นะได้ลองไหม
มันกล้านั่งนะ
ได้
ขอขอแบบ
ขึ้นวังผาเมฆ กอรี่ไหมมากี่คน
มาครับสู้ก็
เนี่ยอยู่ตรงนั้นเลย
อยู่ด้านใต้เลย
อ๋อขึ้นมาคนเดียวเนี่ยร้อยยิงเหรอโลกไม่นั่นปะติดใจมั้ยเออเปิดให้เรา
ร่ม ร่มไม่มาแล้วเธอไม่เจอร่มมั้งอะฮะ
ที่การจวน
ไอ้ร่มมัน introvert
เออ
ว้าวตรงนี้ก็ได้แล้วเราก็ต้องดูตรงนี้ก็เหมือนกัน
นี่ก็ด้วย เออแต่บนร้อยวะ
เออได้กำลังใจคนจะไม่ตึง
เดี๋ยวไปกัน
ตรงนี้ก็ช่วยชัดเลย
มาเลยเลยมอกโอ้คนเยอะ ทางลงอย่างงู้น
ผู้กระดึงไม่แป๊บนี้อีกเดี๋ยวเราผู้กระดึงเดี๋ยวขึ้นตรง
นี่ขึ้นไกลเนาะทางลงทางขึ้นทางลง โอ้คน
ร้านติมซำเดี๋ยวนี้
อืมมีไรเตือน
ลิงว่ะโอ้รถติด
เดี๋ยวผมอยู่ที่กองวัวนี่
อ๋อ ไว้ได้ไว้ได้ปุ๋ยช่วงนี้โกนแล้วว่างฝนมันไม่ตกนานเนี่ยว่าสิ้นเดือนนี้เราไปได้ปุ๋ยแหละนี่เราก็ได้เบียร์กาเราไปได้ปุ๋ยเลยนี่ก็ว่าบางรถได้ได้หรอกลูกไม่เอา.